มีเครื่องเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น A74 5G ตัวนี้ติดรายเดือนนะครับ เป็นหน่วยความจำเป็นชิป UFS นะครับ ใช้ กล่อง easy jtag Plus นะครับ ก็jump ISP ให้เรียบร้อย ตัวนั้นก็อยู่skill ในการ jump นะครับ jump ลวดนะ จากนั้นเราก็ เชื่อมต่อกล่องกับโปรแกรมนะครับ นี่คือโปรแกรม easy jtag Plus นะตั้งค่าตามนี้นะครับ เอาเป็นคร่าวๆนะครับ จะแนะนำสำหรับ user ที่ใช้งานเครื่อง ไม่รู้ว่าวิธีการของช่างเขาทำกันยังไงนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาชื่อโปรแกรมจะเป็นตัวนี้ใช้คู่กับกล่องตัวนี้นะครับ easy jtag Plus นะครับ ใช้งานในหน่วยความจำ UFS เป็นชิป UFS ได้เป็น eMMC ได้นะครับนะแล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมามาที่หน้าของ UFS ตัวนี้เป็นชิปของ UFS ก็ไปตั้งค่าตามนี้เลยนะครับ บางตัวต้องใช้ไฟสูงนะครับ ปรับไฟสูงเป็น High แต่ตัวนี้จะเริ่มต้นจากง่ายๆเลยนะครับ มาที่ UFS มาที่ Socket ตรงนี้เลือกเป็น Socket นะครับ ดูนะครับ ตรงเมาส์ Socket เลือก Low นะครับ มี High Low ให้เลือก Low ตรงนี้ Read Android Info เราจะเลือกไม่เลือกก็ได้ให้มันโชว์ partition นะครับ แต่ตรงนี้ print partition ให้ติ๊กไว้เพื่อให้ดู partition ของมันนะ แล้วก็ตรงนี้คือ identify UFS ก็คือ read partition ต่างๆ read ดูนะครับ ให้ partition มันแสดงผลขึ้นมาคือ identify นะครับ ลองดูนะครับ กดหนึ่งทีนะครับแต่ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการรันนะครับ ตัวนี้ผมอยู่หน้า partition ให้มันอยู่หน้าล็อกนะครับ หน้าล็อกตรงนี้นะครับ หน้าล็อกตรงนี้มันโชว์ partition มันจะวิ่งนะครับ จะทำให้ใหม่ดูใหม่อีกทีนึงนะฮะ นะครับ นี่โปรแกรมวิ่งนะครับนะเอาอีกทีนะครับ ให้ดูชัดๆนะดูชัดๆ ผมจะ ident นะครับ identify ลองดูที่หน้าโปรแกรมนะครับ ตัวนี้มันจะวิ่งตรงนี้นะ นี่คือจำลวดเจอแน่นอนนะครับ แบบนี้เราก็ทำการขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการ อันดับแรกเราก็จะ read backup อย่างที่สำคัญที่สุดก่อนทำงาน ISP นะครับ เก็บ partition ที่เป็น IMEI นะครับ ตัวนี้เป็น CPU เป็น Qualcomm นะครับ Qualcomm ก็จะมี partition อยู่ 4 partition ที่สำคัญนะครับ เป็น security ในการทำงานในการระบบเครือข่ายสัญญาณนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่มีสัญญาณนะครับนะการทำงาน ISP ต้องระวังให้ดีนะครับ ก็คือตัวนี้เป็น Qualcomm นะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ จะอยู่ที่ Rune 5 นะครับ เป็น Oppo Device CNV BK แล้วก็ Oppo SCANV BKPA ตัวนี้นะครับโมเด็ม ST1 โมเด็ม ST2 นะครับสำหรับช่างก็ มือใหม่ก็ต้องไปศึกษา skill อีกนิดนึงนะครับนะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็read IMEI ก่อนนะครับ เดี๋ยวผม read ให้ดูก่อนเลยนะครับเนี่ย read ปุ๊บเห็นไหมคำสั่งก็มีแค่นี้นะครับ read กับ erase สำคัญมากๆนะครับ ผมชี้มือไม่ได้นะครับ ต้องไม่โฟกัสread นะครับ read ตรงนี้ write เขียน erase ลบตัวนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน ให้ read ก่อนอันดับแรกนะครับกด read เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับ read นะครับกด read ตรงนี้นะครับ read นะ แล้วก็โปรแกรมก็จะแจ้งว่าให้เราเก็บ browse ไฟล์ไปเก็บตรงไหนอ่ะผมตั้งเป็น desktop นะครับ ตั้งเป็น desktop แล้วก็สร้างเป็น new folder ใส่ชื่อลงไปที่เราจำได้หรือเอาตรงนี้เลยนะครับ ผมใส่เป็น ตัวนี้นะ folder new folder 3 เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคเลย นี้โปรแกรมมันก็จะ run แล้วก็จะ backup partition ที่เราติ๊กถูกไว้เมื่อกี้นะครับ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นเราก็รอให้มัน done ก่อนนะครับ ให้มันเสร็จนะครับ มันจะรีบมาให้เราดูเป็น partition เลยนะฮะจากนั้นมันก็โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาหน้าหลักหน้าเดิมของมันนะครับ ก็คือเสร็จแล้วนะครับตรงนี้หน้าต้นเริ่มต้นของมัน จากนั้นเราก็เข้าไปดูที่ partition นะครับ desktop นะครับ เมื่อกี้เป็น new folder 3 ตรงนี้นะครับ new folder 3 ตรงนี้นะนี่ desktop นะครับปั๊บเห็นไหมฮะไฟล์ security ก็คือไฟล์ IMEI ตัวนี้เป็นงานที่เป็น UFS Qualcomm นะครับนะก็จะสามารถนำ IMEI นี้เก็บมาใช้กับเครื่องเดิมของมันได้ ไปใช้กับเครื่องอื่นไม่ได้นะครับสำหรับสาย ISP ตัวนี้เป็นตัวอย่างเป็นเครื่อง UFS นะครับเป็นชิปหน่วยความจำ UFS เป็น Qualcomm นะครับผมก็นำมาฝากกันแค่นี้นะครับ แล้วต่อไปก็จะแนะนำในการเขียนไฟล์ต่างๆนะครับ ผมติดตามไว้นะครับ Romandsolution Idea Mobile Service ศูนย์ซ่อมมือถือห้วยคล้า สาขา 8ศรีสะเกษนะครับผมแวะไปดูนะครับ Romandsolution สวัสดีครับ